โอ้ มื้อนี้ปลาดุกก็คงสิกินอิ่มแล้วเนาะ มื้อจั่งหาแนวมาให้มันกินใหม่ ไก่ก็ออกไข่หลายแล้วตัวนี้ สิไปหาแนวมามาใส่อยู่
ทุกคนอาจสิสงสัยว่า เป็นหยังนุ่มนิ่มคนสวยคนนี้คือมาจอบจอบซอมซอมอยู่จั่งซี้ ก็ตามพล็อตเก่าเก่านั่นล่ะค่ะ แอบมักรุ่นพี่ พี่ปาล์มรุ่นพี่ ป. หก ที่หล่อ น่ารัก ที่สำคัญเพิ่นเก่ง แล้วที่เห็นเพิ่นมาเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่อยู่นี่ เพิ่นบ่ได้เป็นลูกภารโรงเดะ เพิ่นเป็นหัวหน้ากลุ่มโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ความเป็นมาของโครงการนี้น่ะบ่
นักเรียนทุกคน วันนี้ ครูจะพานักเรียนมา ศึกษา มาเรียนรู้เกี่ยวกับโครงการ ขยายผลการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งโครงการนี้ที่ โรงเรียนของเราได้ดำเนินกิจกรรมก็จะมีสองอยู่โครงการก็คือโครงการเลี้ยงปลาดุก ในบ่อซีเมนต์ก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็ ด้านหลังก็คือโครงการเลี้ยง ไก่ไข่ ไก่พันไข่ ซึ่งโครงการนี้ ทำไมเราต้องทำ วัตถุประสงค์ก็ หนึ่งเพื่อให้นักเรียนได้ ฝึกปฏิบัติในการทำกิจกรรมก็คือการเลี้ยงปลาดุก แล้วก็การเลี้ยงไก่ไข่ซึ่งนักเรียนจะได้ฝึกปฏิบัติจริง นะครับ อันที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับ เพื่อนำผลผลิต ที่เราได้ จัดกิจกรรมขึ้นมา เข้าสู่โครงการอาหารกลางวันนะครับเราก็จะนำวัตถุของเรานี่ก็คือปลานะครับแล้วก็ ไข่ไก่ ไปทำอาหารกลางวันเพื่อให้นักเรียนได้รับประทาน ซึ่งอาหารที่เราทำนี้มันก็จะเป็นอาหารสดนะครับมันเป็นสดใหม่ เรื่องคุณภาพของอาหารก็ มันก็จะดีกว่าอาหารที่ไม่สดนะครับ โครงการนี้ มีประโยชน์ ต่อพวกเรามาก
มานำเสนอเราดีเดะว่าบ่ เดี๋ยวจักหน่อยเราสิเอาไปนำเสนอผู้ใหญ่บ้านเนาะ
เอ้ยแม่กูก็จับขายไก่ก็สิเอาปลาไปขายนำอยู่บ่ลูก
สนใจบ่
สนใจอยู่ สู เอิ้นบักเอนำแหน่ ครอบครัวมันแฮ่งบ่มีเงินอยู่
เหนื่อยไหม
เออ
เออ เอ เอ ไปเฮ็ดโครงการอันนั้นนำเราบ่
เราก็ไปนำได้อยู่เดะ แต่เราบ่มีเงินส่วนร่วม
เออ บ่เป็นหยังดอก
พ่อครับ
เอาไปดีลูก
มื้อนี้โรงเรียนผมมีโครงการสิมานำเสนอ โครงการ เลี้ยงปลาดุกกับคอกไก่
โอ้นี่มีทางโรงเรียน
ครับ
ครับมีโครงการครับที่ เขามาเสนอให้ทุกส่วนกันบอก
ครับ
ครับโครงการเป็นการเลี้ยงปลาดุกกับเลี้ยงไก่ที่บอก ในฐานะที่พ่อนี่เป็นผู้นำพ่อก็สิรับเรื่องมาสักก่อนที่ประชุมกับไทบ้านครับมื้อนี้ก็คือได้เอิ้นพี่เอิ้นน้องเข้ามาครับก็ปรึกษาหารือกันก็เดี๋ยวนี้ก็คือทางครับโรงเรียนครับเพิ่นมีนโยบายดีๆครับที่มานำเสนอให้แก่พี่น้องครับในชุมชนครับหมู่เจ็ดเฮาก็คือโครงการครับเลี้ยงปลาดุกและก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่ล่ะพี่น้องเฮาเห็นดีเห็นงามบ่
ว่าเป็นได้อยู่
น่าจะเป็นตาได้อยู่เดะ
แต่อยู่แล้วล่ะคนซื้อมาครอบขนาดนั้น
โอ้
โอ้
ตาเก่า
เอาผมมานั่งกันมา
ไหนว่าครับจะมีลูกมานำเสนอ
เป็นตาได้บ่เป็นตาได้บ่
เออเรื่องที่ลูกๆพากันมานำเสนอไว้แม่นบ่
จ้า
เออพ่อก็ได้มีการประชุมปรึกษาหารือกับไทบ้านนั่นล่ะ ไทบ้านเพิ่นก็ถือว่าโอเคเป็นไดพากันดีใจบ่นี่
ดีใจครับ
ดีใจจ้า
เออ
จักบาทนี่หมดเนี่ย ว้ายลดให้แม่ได้บ่ อันเท่าใดฮะนั่น เอาเอาเอาให้แม่ให้แม่เหมาเลย โอ้ปลามันเป็นตาแซ่บใช่ไหม โตนวลหกหกอยู่ มันจะสิ้นหลายมันจะปิ้งแซ่บแท้ เอา
ไม่ได้หลายแล้วเด้อนี่แต่ลองนับเงินเบิ่งกันน่ะ ลองนับเงินเบิ่งกันน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ ป้าดิตังพันสามตัวนี้
ป้าเส เงินพันสามลองเอามาจับเบิ่งกันน่ะเขาบ่เคยได้หลายปานนี้เด้อนี่ มา มาป้าเก็บไว้เก็บไว้ ถือของกลับบ้าน กลับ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 
ปลาที่เราเลี้ยงไว้ยังโคตรเจ๋งเลยว่ะ
เออ
ว่าบ่
ว่าอยู่ว่าอยู่
ว่าอยู่
แต่ย้อนแม่เฮานั่นแหละ ขายปลาได้ก็หาซื้อเสื้อใหม่ให้เฮาใส่ฮอดซุมื้อนี้ ว่าบ่
ว่าอยู่
เออ
วางซะเลย
และที่สำคัญหมู่บ้านเฮาก็กินดีอยู่ดีพร้อมเด้อ
เออมีแต่ปลาซุมื้อซุมื้อ
เนาะ
เออ
มีประโยชน์
มีประโยชน์แคลเซียม
อย่างนู้นข้างคอกกูก็จะกากเลย เล่นนั่นเนี่ยสู
ถึงพวกเราสิเป็นแค่นักเรียนตัวน้อยน้อย แต่ว่าใจของพวกเรานี่บ่ได้น้อยคือโตเดะ พวกเราทั้งห้าคนมีความคิดความฝันว่า อยากให้ไทบ้านบ้านนากระตือของเรานี้ มีแต่ความสุข แล้วก็ได้กินดีอยู่ดี พอมาฮอดมื้อนี้ พวกเราทั้งห้าคนก็ได้เฮ็ดความฝันที่เราวาดไว้สำเร็จแล้ว ด้วยสองมือของพวกเราเอง